มีหวังอะไรครับ
อยากสร้างบ้านให้ยายให้เสร็จ ได้ย้ายมาอยู่ที่ทุ่งนากับตาแล้วก็ยายค่ะ ก็ไม่มีผนังเวลาลมมาหรือว่าพายุมา มันก็กันอะไรไม่ได้ นอนกันไม่ค่อยได้ค่ะ
เรียนด้วยแล้วก็ต้องหางานทำด้วย เก็บเงินทยอยเอามาสร้างบ้าน
อยากให้บ้านมันเสร็จ อยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกัน
ดีลูกเกิดเป็นคนมันต้องมีความหวัง
มันจะเป็นพลังที่จะส่งให้เราได้เดินต่อไปได้
จะได้กับสีเฮ็ดให้มันเต็มที่เพื่อแม่และก็ยาย
ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้ สร้างเงินให้ยาย หลังใหม่งามงาม
ความหวังจะเป็นจริงหรือไม่ มาเอาใจช่วยเธอกัน